จุดเริ่มต้นมันมาจากการที่ฉันสอนตัวเองมาตลอดว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยจะเป็นยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองทั้งนั้น จริงไหมล่ะ
มึงอะดวงซวยแทบจะวันเว้นวัน วันก่อนนะ มึงก็ริบคาอาทิตย์ที่แล้ว มันก็โดนโจรล้วงกระเป๋าส่วนเดือนก่อนนะ
ไอ้เรื่องความซวยก็เรื่องหนึ่ง แต่ที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยไม่รู้จะเรียกว่าซวยเรียกว่ากรรม
คนที่กูชอบเขาก็ยังไม่สนใจกูอยู่ดีอ่ะ
คนระดับพี่ไนท์อะนะ เขาจะคบกับคนสวยแค่ไหนก็ได้
ก็บอกแล้วไงให้ลองเปลี่ยนเบอร์
แล้วไง ไก่แค่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มันจะช่วยอะไรได้
เลือกเลยจ้ะ
แต้วคะ นาเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะคะ
แล้วเป็นไงบ้างเสน่ห์แรงขึ้นไหม
เราชื่อลีใหม่นะ เธอชื่ออะไรอ่ะ
เชื่อละ เปลี่ยนเบอร์แล้วชีวิตเปลี่ยนจริงด้วย เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองทุกครั้งเลยอะเวลาที่เราอยู่กับเธอ
เราก็อยากเป็นเพื่อนกับเธอเหมือนกัน เผื่อวันไหนเหงาๆเนี่ย จะได้มาตอแหลด้วยกันยังไง
น้องนาครับน้องนาพี่ก็ชอบน้องนาเหมือนกันครับ
ดีใจด้วยนะ คนที่เธอแอบชอบนาเขาขอเธอเป็นแฟนแล้วนี่
สรุปเรื่องราวของมึงมันคือยังไงวะ ทำไมอยู่ดีๆถึงมีผู้ชายกับชะนีมาทะเลาะกันแย่งมึงอะ
ถ้าหนูอยากรู้ว่าควรเลือกใคร หนูต้องทำพิธีกับทั้งสองคนนั้นพร้อมกัน
เวลาน้องนายิ้มแล้วน่ารักดีนะครับ
เรื่องของเรื่องก็คือว่าเราสองคนเนี่ยรู้สึกดีต่อกันอยู่ ขอโทษนะคะพี่นาย แต่พี่คือคนที่ต้องออกจากความสัมพันธ์ของพวกเราสองคน
พี่นายคะ นามีเรื่องสำคัญจะบอกค่ะ
ยอมรับเรื่องนี้ให้ได้แล้วเธอจะใช้ชีวิตง่ายขึ้น
คือว่าเบอร์เนี้ยมันช่วยส่งเสริมเสน่ห์แต่ว่ามันไม่ค่อยส่งเสริมสติจ้ะ
น้องนามีอะไรปิดบังพี่หรือเปล่าครับ
กดได้กูสักทีดิ
คือพี่ว่านาเขาก็ตอบชัดแล้วป่ะว่านาเขาเลือกพี่อ่ะ
ฉันไม่ได้ชอบผู้หญิง ฉันไม่ได้ชอบผู้หญิง
ติดตามชม MuTeLuv ตอนเบอร์ว่ารักแถบ Hello Is This Luck ทุกวันจันทร์ เริ่มตอนแรก 15 ธันวาคมนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 และทางแอปพลิเคชัน True Vision Now เท่านั้น